สวัสดีค่ะ พบกับวิดีโอทบทวนเนื้อหาจากรายวิชา Communicative English วันนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์จากบทที่ เจ็ด กันค่ะ ว่าด้วยเรื่อง words to describe jobs หรือคำศัพท์ที่เราใช้เวลาพูดถึงลักษณะของอาชีพต่างๆ เรามาดูกันเลยค่ะ เนื้อหาของบทที่ เจ็ด นะคะก็คือ work การทำงานงานอาชีพต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นทบทวนจากบทเรียนนะคะ เวลาที่เราต้องการจะ describe the job หรืออธิบายลักษณะของงานแต่ละอาชีพ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ adjective หรือคำคุณศัพท์เข้ามาช่วยด้วย สมมุติเราต้องการที่จะอธิบายลักษณะของงานงานหนึ่งนะคะว่างานนี้เป็นงานที่น่าสนใจ เราจะใช้ pattern ว่า this job is อาชีพนี้ หรือจะใช้ the job หรือจะใส่ชื่อของอาชีพนั้นๆไปได้เลยนะคะ this job is แล้วตามด้วย adjective หรือคำคุณศัพท์ ยกตัวอย่างเช่น งานนี้เป็นงานที่น่าสนใจ this job is interesting this job is interesting แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองมาทบทวนคำศัพท์ต่างๆ จากในบทเรียนนะคะ ถ้าเราเห็นจากตรงนี้นะคะ รูปภาพนี้เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งจากบทเรียนบทที่ เจ็ด นะคะ นั่นคืออาชีพ steel worker หรือคนที่ทำงานในโรงงานเหล็ก ถ้าเรามองดูลักษณะของอาชีพงานนี้น่าจะเป็นงานที่เหนื่อยเนาะ น่าจะดูเหนื่อยเนาะ เราก็จะใช้คำอธิบายว่า this job หรือ the job is tiring the job is tiring แบบนี้เลยนะคะ ง่ายใช่ไหมคะ เรามาดูคำศัพท์อื่นๆบ้างนะคะ บางทีทำงานเดิมๆนะคะ มันก็อาจจะน่าเบื่อได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะบอกว่างานนี้มันน่าเบื่อนะ เราก็พูดว่า the job is boring the job is boring แบบนี้เป็นต้น ง่ายใช่ไหมคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในบทที่ เจ็ด ยังได้พูดถึงอีกหนึ่งอาชีพนะคะ นั่นก็คืออาชีพของผู้ชายคนนี้ที่เขาขี่ม้าแล้วก็แต่งกายแบบนี้นะคะ จะเป็นอาชีพใดไม่ได้เลย นอกจากอาชีพคาวบอยนั่นเองนะคะ ซึ่งใน reading บทที่ เจ็ด นะคะ เขาได้กล่าวถึงลักษณะงานของอาชีพคาวบอยนะคะว่า the real job of cowboy is hard and dangerous hard ก็คือยากลำบาก ส่วน dangerous แปลว่าอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้น the real job of cowboy is hard and dangerous หมายความว่างานคาวบอยที่แท้จริงนั้นเนี่ย มันทั้งยากแล้วก็อันตรายด้วยนั่นเองนะคะ เรามาดูคำคุณศัพท์อื่นๆเพิ่มเติมจากในหนังสือกันนะคะ เวลาเราอยากจะพูดถึงงานบางงานที่มันท้าทายนะคะ เราจะใช้คำคุณศัพท์คำว่า challenging นะคะ ยกตัวอย่างเช่น the job is challenging the job is challenging ความหมายคืออาชีพนั้นมันน่าท้าทาย หรือถ้าเราอยากจะอธิบายลักษณะงานทางด้านกายภาพ หรืองานที่จะต้องลงแรงปฏิบัติจริงๆนะคะ เราจะใช้คำคุณศัพท์คำว่า physical นะคะ ยกตัวอย่างเช่น the job is physical the job is physical นะคะแต่เอาจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพใดก็ตาม ทุกอาชีพล้วนแต่จะต้องใช้ทักษะในการทำงานทั้งนั้น เพราะฉะนั้นลักษณะงานที่จะต้องใช้ทักษะภาษาอังกฤษใช้คำว่า skilled นะคะ ยกตัวอย่างเช่น all the jobs are skilled all the jobs are skilled ทุกงานล้วนแต่เป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือทั้งนั้นเลยนะคะ Okay, so that's all about the review of the vocabulary to describe the jobs from Unit seven. ทั้งหมดนี้ก็คือคำคุณศัพท์ที่เราได้เรียนรู้กันจากบทที่ เจ็ด ที่มีไว้เพื่ออธิบายลักษณะของงานต่างๆ ฝากไว้ให้กลับไปทบทวนและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย บริบทของบางคนอาจจะยังไม่ได้ทำงาน เราก็เปลี่ยนจาก the job ให้เป็นคำอื่นๆก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา เช่น my life อย่างเงี้ยค่ะ my life is แล้วตามด้วยคุณศัพท์ที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่จากการทบทวนเนื้อหาในรายวิชา Eng สอง ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ